สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ ช่องดุษฎีชาแนล หาอยู่หากินพี่น้อง มื้อนี้ออกมาหาอยู่หากินยามมื้อแลงเด้ ก่อนนอนเนี่ยอากาศมันร้อนอบอ้าว ฝนตก ฝนตกแล้วเมื่อวานนี้ครับ มื้อนี้ก็เลยมาหาไต้เขียด ส่องเบิ่งไปมีเขียดบักขาคำครับ มื้อนี้ก็ได้หลายเติบแล้ว นี่เขียดบักขาคำนี่ใส่ขวด ขวดน้ำดื่ม คันนับตัวได้ก็สิบ่เป็นร้อยแล้วบ่ เฮือนนี่เขียดบักขาคำนี่ เห็นเนาะ นะครับ พาพี่น้องไปหาอยู่หากินครับ ส่องหาเขียดกันเด้อ เดี๋ยวสิเห็นตัว เดี๋ยวเห็นตัวสิบอก เขียดบักขาคำมันตัวบ่ใหญ่เด้ ตัวน้อยๆหนึ่ง ไต่มานี่เกือบ 100 ตัวแล้ว ว่าประมาณ 100 แล้วล่ะ ได้ขวดน้ำดื่มนี่เกือบเต็มอยู่นะครับ นี่เห็นแล้วตัวหนึ่ง นี่เขียดบักขาคำ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง นี่อยู่ในนี่ล่ะเขียดบักขาคำครับ เดี๋ยวไต่ครับ เนี่ย ตัวบ่ใหญ่ปานใดเด้ นี่เขียดบักขาคำ <laughs> ประมาณส่ำใดล่ะ เดี๋ยวเราเอาใส่ขวด นี่ล่ะ ใส่ขวด ใส่ขวดน้ำดื่ม ให้พี่น้องไปย่างไต่เขียดบักขาคำเด้อ หาอยู่หากินครับ ยามมื้อคืนนี่ล่ะ เป็นลูกอีสาน คนติดดินพี่น้อง ติดดิน หาอยู่หากินกลางดินกลางทรายนี่ล่ะ เป็นอาหารพื้นบ้านเนี่ย มันแซ่บเด้ เขียดบักขาคำเนี่ย เอาไปหมก เพราะมันโตเนี่ย หมกนี่แซ่บครับ หมกเขียดนี่มันแซ่บอีหลีเด้อครับ บางมื้อก็ไปหาไต่เขียดได้อีโม่อยู่ เขียดอีโม่ตัวใหญ่ มื้อนี้ก็เลยมาหาส่องเบิ่งเขียดบักขาคำ แต่เขียดอีโม่เนี่ยมันจะแคะจักหน่อย มันเห็นเฮาแล้วมันโดดลงน้ำ มันก็บ่ทันมันเนาะ อันนี้ก็มีขอบสระนะครับ อยู่ขอบสระ เขียดบักขาคำก็หลายเติบอยู่ หาไต่บักเขียดบักขาคำเด้อพี่น้องครับ นี่เห็นแล้วเขียดบักขาคำพี่น้อง เห็นบ่ นั่น ให้ท่านได้เบิ่งครับ เขียดบักขาคำอ่ะ เดี๋ยวสิจับเอาแล้วครับ จับเอาแล้วเขียดบักขาคำตัวนี้ นั่น นี่ตัวบ่ใหญ่ปานใดเด้นี่ นี่ครับ ใส่ขวดโค้ก ใส่น้ำ ขวดน้ำดื่ม ใส่ไป ครับ นั่น พ้ออีกแล้วพี่น้อง เขียดบักขาคำ เห็นบ่ เดี๋ยว พี่น้องเบิ่งก่อน เนี่ย ตัวขนาดเนี่ย นี่ล่ะ ไปเขียดบักขาคำ เต้นสูงแท้เด้เขียดตัวนี้ เขียดตะปาดนี่ก็หลายพุ้น โอ้ย เขียดตะปาดนี่ทั้งหลายครับ บ่ย้านคนนี่เขียดตะปาดมันบ่เต้น นี่เห็นอีกแล้วพี่น้อง เขียดบักขาคำตัวใหญ่เพีย ฮ้องดังคักขนาดนี้นี่ เห็นบ่ พี่น้องเบิ่งก่อน เห็นบ่ บังเงานี่ เห็นครับ นี่ละ เห็นแล้วนี่ นี่ นี่ เพีย ตัวบักใหญ่เลยเนี่ย เบ้อโธ่ เขียดบักขาคำใหญ่ เนี่ย ตัวใหญ่สุดมันล่ะ <laughs> เนี่ย ตัวใหญ่สุดเนี่ย ขามันสิออกเหลืองๆหน่อยนึง นี่ครับ ตัวน้อยๆเนี่ย ฮ้องเสียงดังขนาดนี้นี่ นั่นพ้ออีกแล้วครับ เขียดบักขาคำครับ นี่ล่ะ แต่สิจับ เนี่ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย พุ่นได้อยู่ในตัวหนึ่งเพีย นี่ครับ ใส่ขวด พี่น้องมาหาอยู่หากินเด้อ ยามมื้อคืน ผู้ใดเบิ่งคลิปก็อยู่ กดติดตามครับ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องดุษฎีชาแนล หาอยู่หากินเด้อนี่ นี่ ปั๊บ นั่น ไป ไต้เขียด พ้ออีกแล้วพี่น้องครับ ตัวบักใหญ่ครับ นี่เขียดบักขาคำใหญ่ เห็นบ่ นั่นละ ตัวบักใหญ่ เอิบ เนี่ย ปาดโธ่ เขียดขาคำใหญ่เนี่ย เนี่ย ตัวบักเอฟ ตัวบักเอฟเลยครับ เขียดบักขาคำนี่ ผู้ใดเบิ่งคลิปอยู่กดติดตามครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ แบบอีสานบ้านนาเฮานี่ หาอยู่หากินยามค่ำยามคืนจั่งซี้ล่ะนะครับ ลำพังเงินเดือนเงินดาวมันบ่หลายเด้ เฮาต้องหาอยู่หากิน ผู้ใดมักอาหารอีสานพื้นบ้านเนี่ย โอ้ย หากินนำท่งไร่ท่งนานี่แซ่บหลายพี่น้องนะครับ ได้เขียด ยามมื้อเช้าก็สิเอาไปหมก หรือว่าไปต้มแจ่วก็แซ่บ เขียดนะครับ พ้อแล้วพี่น้องครับ พ้อแล้วเขียดนี่ เนี่ย ตัวบักใหญ่เด้ เนี่ย ตัวใหญ่สุดส่ำนี่ล่ะ เขียดบักขาคำ พี่ตัวหนึ่งพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลย จ้ะ เขียดบักใหญ่ครับ เนี่ย จับมาแล้วนี่ เนี่ย จับแล้วยัดลงขวด นี่นะครับ นะครับ เขียดบักแอครับ เขียดบักแอก็มีพี่น้อง มีทั้งเขียดบักแอ มีทั้งเขียดบักขาคำเด้ ตัวนี้น้อยได้จับเอาเบิดครับ ช่องดุษฎีชาแนล หาอยู่หากินครับ ผู้ใดเบิ่งกะอย่าลืมกดติดตามเด้อ ช่องให้นำ เป็นกำลังใจนำครับ นี่ เห็นแล้ว พาพี่น้องมาหาอยู่หากินตั๊ว ผู้ใดมักอาหารพื้นบ้านหรือว่าวิถีชีวิตทางอีสานนี่แหละครับ มันก็ออกหาอยู่หากิน โอ้ พ้อเขียดอีโม่พี่น้อง เขียดอีโม่ใหญ่ เขียดอีโม่ใหญ่ได้บ่เนาะบัดนี้ เด้อ อึ๊บ เนี่ย ได้แล้วเขียดอีโม่ เขียดอีโม่ใหญ่เต็มมือเลยเพีย เขียดอีโม่ เขียดอีโม่ ไอ้เขียดอีโม่ใหญ่ ใส่ขวดก่อน นี่ เวลาพ้อเขียดอีโม่ก็เห็นหลายตัวอยู่พี่น้อง แต่มันก็บ่ค่อยทันเนาะ มันเต้นลงน้ำก่อน นี่นะครับ เห็นแล้วเขียดบักแอ นี่ นี่ ได้คือเก่านี่ล่ะ เห็นบ่ นี่ เขียดบักแอหรือว่าเขียดอีขาคำ เอาครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องดุษฎีชาแนล บางคนก็บ่ฮู้จักวิธีไต้เขียดเด้นะครับ พี่น้องมาเบิ่ง ยามค่ำยามคืนนี่ฟังเสียงกบเสียงเขียดฮ้องซี้ล่ะ ธรรมชาติมันสิฮ้องซี้ล่ะครับ ตัวน้อยๆ แต่ฮ้องเสียงดังเด้ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ หรือผู้ใดเคยไต้เขียดอยู่ หรือว่าไปเฮ็ดงานทางกรุงเทพฯ อยากคิดเห็นบรรยากาศทางอีสานเก่าๆ เนี่ยครับ พาพี่น้องฟังเขียด เห็นบ่ เนี่ย ได้อีกแล้ว ไต้เขียดครับ ไต้เขียดไปหมก สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับ